มาค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ คือน้องสาวท่านเนี้ยเข้ามาเล่าให้ป้าแก้วฟัง เธอบอกว่าเธอเนี่ยอยู่เมืองไทยนะคะ แล้วก็เป็นแม่ม่ายลูกติดสองคนนะคะ ก็มีบ้านอยู่บ้านเป็นของตัวเองนะคะ เธอก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะ เธอให้บอกงั้นแล้วหลังจากนั้นเธอก็เจอกับลูกค้าที่มาหาเธอ อันนี้เธออยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่อุดร มีลูกค้าก็มานวดนะคะ เธอก็ทำการนวดนู่นนี่นั่นไป แล้วทีนี้ฝรั่งคนเนี้ยจะมานะ มานวดทุกวันเลย เธอก็เลยสงสัยว่า อ้าว ทำไมคุณมานวดทุกวัน คือมานวดฝ่าเท้าอะนะคะ มานวดผ่อนคลายหรืออะไรแบบนี้ แล้วก็มานั่งคุยกับเธอ ถามว่าภาษาอังกฤษเธอโอเคไหม เธอก็บอกเธอก็งูงูปลาปลานะคะ ก็คุย yes no โอเค คุยไป แต่ว่าฝรั่งคนนี้เขาพูดไทยได้บ้างนะคะ ก็ถามเขาว่าทำไมมาอยู่เมืองไทย มาอยู่อุดรเนี่ยมาอยู่คนเดียวเหรอ เขาบอกว่าเขาอยู่แบบเนี้ยอยู่คนเดียวมานานแล้วนะคะ เขาเคยแต่งงานกับผู้หญิงไทย แต่ก็เลิกลากัน ก็ย้ายจากจังหวัดที่เมียเขาอยู่ อดีตเมียเขาอยู่ ก็มาอยู่กับเธอนะ หลังจากที่เที่ยวไล้เที่ยวขื่อกันแบบเนี้ย ก็เป็นอันว่าตกหลุมรักซึ่งกันและกันนะคะ เธอก็ยังคงไปทำงานของเธออยู่ ฝรั่งก็ย้ายมาอยู่บ้านเดียวกับเธอนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเขาบอกว่าเขาเช่าบ้านอยู่นะคะ ซึ่งบ้านหลังใหญ่โต ซึ่งเธอก็เคยถามเขานะคะว่าทำไมคุณเช่าเดือนละแพงจังนะคะ ก็เลยเป็นอันว่าอ่ะในเมื่อตกลงกันเป็นแฟนแล้วก็ย้ายมาอยู่กับฉันเลย หลังจากที่มาอยู่ด้วยกันทุกอย่างก็ดีนะคะ เธอกับเขาอยู่ด้วยกันมา 4 ปีนะ อยู่ด้วยกันมา 4 ปี แล้วทีนี้ทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ วันไหนวันหยุดเธอก็พากันไปเที่ยวนะคะ แต่แล้วนะคะก็มีวันหนึ่งมีผู้หญิงมาหาเธอที่บ้าน บอกว่าเป็นเมียของฝรั่งคนนี้คือฝรั่งคนนี้ก็นั่งเฉยๆนะก็บอกแล้วไงก็คุณทิ้งผมไปไปมีผู้ชายคนอื่นนะผู้หญิงคนนั้นมาเขาไม่ได้มาที่จะมาอาละวาดหรือมาอะไรนะคะ แต่ว่ามาเพื่อตามตัวฝรั่งคนนี้มาหย่าทำการหย่ากับเธอนะคะ ซึ่งเขาบอกโอเคไม่มีปัญหานะ หลังจากนั้นก็ไปหย่ากันที่อำเภอนะคะ ซึ่งเธอก็เป็นพยานของฝ่ายผู้ชาย แล้วก็จะมีฝรั่งอีกคนหนึ่งมากับผู้หญิงคนนั้นมากับเมียเก่าเขานะคะ ซึ่งก็หลังจากหย่ากันแล้ว เขาถามเธอว่าต้องการจดทะเบียนสมรสกับเขาไหม เธอบอกไม่อะไม่จำเป็นอะก็อยู่กันแบบนี้ละเพราะอะไร เพราะว่าขนาดคุณจดทะเบียนสมรสกับเมียเก่าคุณ ก็ยังทิ้งร้างกันมาตั้งนาน คุณก็มามีฉัน เขาก็ไปมีผู้ชายคนใหม่ ดังนั้นแล้วทะเบียนสมรสมันคงไม่สำคัญอะไรนะ ถ้าคุณคิดจะไปทะเบียนสมรสก็คงรั้งอะไรคุณไว้ไม่ได้ เธอคิดแบบนี้นะ ซึ่งถามว่าตอนนี้เธออยู่กับเขาโอเคไหม ก็โอเคนะคะเขาก็ ทำบ้านใหม่ให้เธอนะคะ renovate ทำนู่นทำนั่นทำนี่ติดแอร์ติดอะไร แล้วก็ซื้อรถยนต์ให้เธอรถยนต์มือสองนะคะ ซึ่งเป็นซื้อเงินผ่อนนะคะ แต่ว่าเขาก็ผ่อนให้เธอทุกเดือน แล้วเขาก็เลี้ยงดูปูเสือเธอนะคะ support เธอทุกอย่างนะคะก็พาเธอไปเที่ยว แถบประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ไปนู่นไปนั่นไปนี่เขาอยู่ด้วยวีซ่าเกษียณเขาบอกแบบนั้นนะคะ ซึ่งเขาต้องโชว์เงิน เขาเอาเงินเข้าธนาคารไว้เพื่อโชว์1 ล้านบาทนะคะแล้วเขาก็มีเงินเดือน ต่อเดือนนะคะ เดือนละ30,000กว่าบาทนี่แหละนะคะเขาบอกแบบนั้น แต่ว่าเขาจะไม่แตะต้องเงิน1 ล้านบาทที่เขาฝากไว้ในธนาคารนะคะเขาเป็นคนอังกฤษนะคะ มีเงินเกษียณอยู่ที่30,000กว่าบาทนะคะ ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะ ไม่เยอะนะคะสำหรับฝรั่งด้วยกันเอง น้องบอกว่าแบบนี้เขาโกหกไหมนะคะว่าเขาได้เงินบำนาญเดือนละแค่เนี้ย ตีเป็นเงินไทยคือ30,000กว่าบาทนะคะ ก็โอเคนะคะก็ได้ประมาณเนี้ย ฝรั่งบางคนที่ทำงานไม่ได้ทำงานรับราชการหรือทำงานที่สูงขึ้นไปหรือเป็นเฉพาะทางนะคะเป็น อะไรแบบนี้ก็จะอยู่ในประมาณนี้นะคะ ซึ่ง เป็นไปได้นะคะเขาไม่ได้โกหกคุณแน่นอนนะคะในเมื่ออยู่กันขนาดนี้แล้วเนาะก็ยังไงก็นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังว่าฝรั่ง อย่าคิดว่าฝรั่งที่อยู่เมืองไทย เขาไม่มีใครตลอดเวลานั้นเขาไม่มีใครอย่าคิดว่าเขาโสดนะคะ จริง ๆ แล้วเขาก็ยังคงมีเมียที่ยังคาทะเบียนสมรสอยู่นะคะ